สวัสดีค่ะ พบกับไอนะคะ ช่องสบายดีสตูดิโอค่ะ วันนี้นะคะทุกคนไอจะพาทุกคนไปตะลุยอำเภอสังคมค่ะ เราวันนี้นะคะเราจะไปที่วัดผาตากเสื้อนะคะ เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่มีความเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความโดดเด่นเนาะในเรื่องของชมทัศนียภาพของธรรมชาติเออที่นั่นนะคะก็จะมีเป็นสกายวอล์กนะคะ แบบเป็นกระจกยื่นออกไปด้านหน้าผาเนอะแล้วก็เราก็จะได้ชมวิวทางฝั่งแม่น้ำโขงของประเทศลาวแล้วก็ทางของเราด้วย และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปต่อกันที่ร้านอาหารแต่จะเป็นร้านอาหารอะไรนะคะ จะเป็นร้านอาหารที่ไหน แล้วค่อยติดตามดูว่าร้านอาหารนั้นจะเป็นอะไร ที่ไหนยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ โอเค ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วเราก็เดินทางกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเดินทางก็ฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่อยากขายของไปลาวหรือส่งของไปลาวนะคะ สามารถสแกนได้ที่ ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พร้อมกันหรือยังคะอายพร้อมแล้วนะ ไปกันเลยค่ะ ถึงท่าบอลแล้วนะคะ ตอนนี้แวะซื้อน้ำกันก่อนค่ะค่ะ อันนี้จะมีน้ำชาเขียว มีเนสกาแฟ อันนี้น้ำอะไรคะ กระเจี๊ยบ ค่ะ อันนี้เก๊กฮวยเฉาก๊วยนมสด อ่ากระเจี๊ยบอีก
กระเจี๊ยบ
ชานมเย็น มะพร้าว วันนี้ไอจะกินเฉาก๊วยนมสดค่ะ ถือถือช่วยหน่อยค่ะ
กี่กีบครับ
วันนี้จ่ายเป็นบาท <laughs> ไปเจอกันที่อำเภอสังคม ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราแวะสักการะหลวงปู่เหรียญที่วัดอรัญญบรรพตนะคะ อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ อีกครึ่งทางเราจะถึงอำเภอสังคมนะคะ ก่อนที่เราจะไปที่วัดผาตากเสื้อ แล้วก็แวะสักการะวัดแรกก่อนเนาะ วัดอรัญญบรรพตตั้งอยู่ริมถนนสายศรีเชียงใหม่สังคม ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย วัดอรัญญบรรพตเป็นทั้งพิพิธภัณฑ์และเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของหลวงปู่เหรียญวรลาโภ ซึ่งปัจจุบันท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัดหนองคาย ที่เป็นทั้งศาสนสถานและเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ซึ่งได้รวบรวมสิ่งล้ำค่าไว้ให้แก่คนรุ่นหลังได้สัมผัสถึงวัฒนธรรมในอดีต เมื่อเข้ามาภายในวัดเราจะเห็นมณฑปทรงจัตุรมุข มีทางขึ้นลงรอบด้าน ทั้งหมดสร้างด้วยกระจกใสมองเห็นภายในได้ชัดเจน ภายในเจดีย์จะมีพระพุทธรูปและรูปเหมือนหลวงปู่เหรียญที่ตั้งอยู่ในเจดีย์ นี่ค่ะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นรูปของหลวงปู่เหรียญนะคะ อยู่ตรงด้านหน้านี้ โอเคค่ะ เราก็ทำการกราบไหว้สักการะของหลวงปู่เหรียญเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะเดินทางต่อไปที่อำเภอสังคมที่วัดผาตากเสื้อนะคะ วัดนี้นะคะชื่อว่าวัดอรัญญบรรพตค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะคะ จะเป็นทางผ่านเข้าเอ่ออำเภอสังคม เดินทางกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดผาตากเสื้อกันเลยเนาะ โอเค ไป ตอนนี้นะคะก็ถึงตรงทางขึ้นวัดผาตากเสื้อแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ถึงแล้วค่ะ วัดผาตากเสื้อของเรา ที่นี่นะคะเขามีจุดชมวิวตั้งแต่ด้านล่างเลย จะเป็นลานที่ไอพาทุกคนอะไปดูใช่ไหม ตรงนี้อะก็จะเป็นจุดชมวิวด้วย ขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นสกายวอล์กเป็นพื้นกระจกยื่นออกไปตรงหน้าผานะคะ เดี๋ยวไอจะพาทุกคนนะคะขึ้นไปสกายวอล์กเนาะ วัดนี้นะคะอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดหนองคายประมาณ แปดสิบ กิโล ระหว่างทางมานะคะ มีวัดเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นวัดอรัญญบรรพตวัดหินหมากเป้งเนาะ วัดนี้ถือเป็นจุดแลนด์มาร์คในการชมทัศนียภาพของทางสปป.ลาว แล้วก็อำเภอสังคมนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาทุกคนนะคะไปเดินที่สกายวอล์คค่ะ ถึงวัดผาตากเสื้อจริงจังแล้วค่ะก่อนที่เราจะขึ้นสกายวอล์กนะคะ จะต้องได้เปลี่ยนรองเท้า ก็ใส่รองเท้าตัวนี้ขึ้นไปที่สกายวอล์กนะคะ สวยมากนะวิวตรงเนี้ย
วัดผาตากเสื้อเป็นวัดสวยบนยอดเขาตั้งอยู่ในตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย มีวิวทิวทัศน์สวยงดงามอย่างมาก
ตรงนั้นน่ะ ตรงนู้นที่เป็นหลังคาเยอะๆ ตรงนั้นจะเป็นอำเภอสังคม ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นสปป.ลาว
วัดนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะมีวิวที่สวยงดงามมากๆ จุดชมวิวเป็นสกายวอล์ก กระจกใสรูปวงกลม สามารถมองเห็นได้ทั้งวิวตรงด้านหน้า และวิวของหน้าผาด้านล่างได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นไปบนโบสถ์นะคะ ไป
ภายในวัดผาตากเสื้อบรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ ด้านบนจะเป็นโบสถ์อีกหนึ่งจุด ซึ่งด้านหน้ามีบันไดพญานาคทอดยาวไปจนถึงตัวโบสถ์ ภายในประดิษฐานองค์พระประธานของวัด
เราจะนำพานนี้นะคะ ไปกราบไหว้หลวงพ่อที่อยู่ในโบสถ์ฝั่งทางนู้น ผู้คนที่มีจิตศรัทธามาสร้างพญานาคให้ทางวัดผาตากเสื้อนะคะ โอเค นี่ไงถึงโบสถ์แล้ว อ่าดู ต่อไปเราก็จะไปทานข้าวที่น้ำตกธารทองนะคะ ที่นั่นนะคะก็จะมีอาหารพื้นบ้านเลย ปิ้งไก่ ปิ้งปลา ส้มตำ <laughs> ตอนนี้หิวข้าวมาก บ่ายสองแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย ทีมงานพร้อมหรือยังคะ ใครไม่พร้อมแต่อายพร้อมนะ ใครไม่พร้อมแต่อายพร้อมนะ เอาขึ้นทางนู้นค่ะ
ไปสิ
Go go ตอนนี้ถึงที่ร้านอาหารตรงอยู่ตรงน้ำตกธารทองแล้วนะคะ มีร้านอาหารเยอะมาก วันนี้เราจะกินร้านนี้ค่ะ ร้านข้าวปุ้นฮอน ร้านข้าวปุ้นฮอน มีอาหารมากมายเลย ปิ้งไข่ ไข่ปิ้ง มีไข่ปิ้งด้วย อาหารสิงโตค่ะ ก้อยเนื้อ กินไม่เป็น
บริเวณก่อนลงสู่น้ำตกจะมีร้านอาหารให้นักท่องเที่ยวมารับประทานอาหารก่อนลงเล่นน้ำตกด้วย เพราะไม่อนุญาตให้นำอาหารลงไปรับประทานบริเวณน้ำตกค่ะ
อิ่มแล้วค่ะ เติมพลังเรียบร้อย กินข้าวประมาณ ยี่สิบ นาที <laughs> ไป เราจะลงไปดูน้ำตกธารทองกัน อยู่ที่อำเภอสังคมนี่เอง อืม ลงมาถึงน้ำตกแล้วนะคะ น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ น้ำเย็นมาก โอเค ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกธารทองนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีน้ำหรอก เพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วงน้ำหลาก เข้าฤดูฝนแล้วแหละ แต่ว่าน้ำยังไม่เยอะ อ่ะดูดูดูสภาพถุงเท้า ได้ถอดรองเท้า
น้ำตกธารทองตั้งอยู่ในสวนรุกขชาติน้ำตกธารทอง บ้านผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เป็นน้ำตกขนาดเล็กที่เกิดจากลำห้วยไซงัว ช่วงเวลาที่สวยที่สุดในการชมน้ำตก คือระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็คือช่วงฤดูฝนนั่นเองค่ะ เราจะได้เห็นสายน้ำตกไหลไปตามลำธาร ท่ามกลางป่าเขาเขียวขจี อากาศเย็นสบายและร่มรื่นมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ ชมวิวด้านล่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นด้านบนกัน วิวตรงนี้สวยมาก มันจะมีตรงหน้าผาตรงน้ำตกอ่ะไหลลงสำหรับที่น้ำตกธารทองนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีน้ำเนาะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเข้าหน้าฝนอีกสองเดือนประมาณนี้ น้ำก็จะเยอะ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ของจังหวัดหนองคาย อยู่ที่อำเภอสังคม ตำบลผาตั้งนะคะสำหรับถ้าใครอยากมาเที่ยวที่จังหวัดหนองคายนะคะ วันนี้ไอก็ได้ไปที่วัดผาตากเสื้อ แล้วก็จบปิดท้ายที่น้ำตกธารทองนะคะ ของอำเภอสังคม ตำบลผาตั้งที่จังหวัดหนองคายนะคะ ถ้าใครอยากมานะคะก็ง่ายๆเลยนะคะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลนะคะ ถ้าใครอยากมาก็แนะนำเลยที่สังคมนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยเอ่อทางมานะคะจะมีวัดอรัญญบรรพตแล้วก็จะมีอีกวัดหนึ่งที่เรายังไม่ได้แวะก็คือวัดหินหมากเป้งนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเที่ยวจังหวัดหนองคายหรือเพื่อนๆทางสปป.ลาวนะคะ ข้ามมาเที่ยวที่จังหวัดหนองคายไอก็แนะนำสถานที่เที่ยวแล้วไว้เยอะมากในช่อง Sabaidee Studio ของเรานะคะ ถ้าใครอยากไปที่ไหนก็สามารถเข้าไปดูรีวิวได้ที่ในช่องของเราเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า และถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนให้อายด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยค่ะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่อยากขายของหรืออยากส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย